สวัสดีครับ พบกันช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้วันที่สี่ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พาเข้าสวนยามเย็นนะครับ เพิ่งไปส่งผักให้ลูกค้ามาเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็มาเข้าสวนช่วงเย็นๆนะครับ พาดู บรรยากาศในสวนนะครับ อันนี้ให้ดูรากของกรีนคอส ก็รากเขาก็จะประมาณนี้น้ำก็เหลือ บางส่วนก็ต้องหมั่นดูน้ำนะครับ อันนี้เก็บได้แล้วนะครับ ในสวนก็จะเหลือเป็น อ่าบางอันก็ ก็จะเว้นแหว่งคือเอารุ่นเล็กมาเติมนะครับ ผักรุ่นใหญ่ๆที่เก็บได้แล้วก็ทยอย เก็บ เก็บขายบ้าง เก็บกินบ้างนะครับ ช่วงเย็นๆพาดูบรรยากาศ นี่จะเป็นเรดโอ๊กนะครับ ช่วงนี้เรดโอ๊ก จะ เต็มหน้ากระดาน กันเลยทีเดียว ผักจะมีรุ่นเล็กๆนะครับ ค่อยแซมขึ้นมาจะมี ตรงอนุบาลนะรอแยกกล่อง เก็บรุ่นใหญ่ออก รุ่นที่เก็บได้แล้วนะครับ ก็จะมีกล่องรุ่น เล็กขึ้นมาแซมตรงนี้ก็จะเป็นกรีนคอสอีกชุดหนึ่ง ตรงนู้นครับอันนี้จะเป็นอนุบาล เรามาดูทางนี้กันนะครับ ตอนนี้กรีนคอส กรีนคอสรู้สึกว่าจะออกเพิ่งออกไปออกไปก็ มีแต่ต้นเล็กอยู่ตอนนี้กรีนคอสหมดนะครับ อันนี้จะอ่าขอโทษทีกรีนโอ๊กหมดนะครับตอนนี้จะเป็นกรีนคอสเขียวๆตรงนี้ นี่เรดโอ๊กนะครับ ใบแบบเด้งๆเลยครับอ่อนๆกันเลย เดี๋ยวเปิดดูน้ำมาดูรากของเขาโอ้โอย อ่านี่ครับ รากจะสวยๆขาวๆอย่างนี้เลย ปิดคืนนะครับ มีสีเขียวๆกันไปเลยนะครับ ช่วงเย็นใครที่ชอบกินผักนะครับ รากยาวๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูน้ำปุ๋ยนะครับ น้ำปุ๋ยก็จะเหลือครึ่ง อันนี้ ทั้งสวนเราจะเป็นใช้แต่พวกออร์แกนิกนะครับ ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ในการฉีดพ่นแมลงก็จะเป็นพวกออร์แกนิกทั้งนั้นเลยนะครับ ปลอดสารเคมีนะครับ เรา เราขายเรากินเองแล้วก็เหลือแล้วก็ขายนะครับ ทั้งกินเองแล้วก็ขายเองนะครับ ตรงนี้ กรีนคอสนะครับนี่ นี่ก็เก็บออกได้นะครับ อันนี้จะเป็นฟิลเล่นะครับ ฟิลเล่ยังไม่โต โตตามหลังรุ่นนี้ ครับ ฟินเล่เขาจะโตช้ากว่าเพื่อน แต่ก็กำลังบำอ่ากำลังโตนะครับ ให้ดูรากนะครับ นี่พาดูรากนะครับ วันนี้ดูน้ำ นี่ก็จะเป็นเรดโอ๊ก ครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ แดดร่มลมตก ยังมีลมอยู่นะครับ อากาศครึ้มนะครับ เหมือนที่อื่นฝนจะตก แต่วันนี้ทางนี้ยัง อันนี้เป็นฤดูร้อนนะครับ แต่ว่าฝนนี่ก็ไม่แน่ไม่นอน นึกอยากจะตก เขาก็ตก ก็เพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจอยากปลูกผักสลัดไว้กินเอง อยากดูวิธีการทำวิธีการเจาะกล่องโฟม ปรับค่าน้ำหรือว่า ผสมปุ๋ยนะครับ ก็สามารถเลื่อนไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้ ผมทำไว้ นะครับ ลงไว้อยู่นะครับ เพื่อนๆไปเลื่อนดูนะครับ ใครอยากฝึกทำอยากทำให้กินเองในครอบครัว หรือว่าใครอยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่โคราชอยากวิ่งมาดู อยากวิ่งมาซื้อเลือกซื้อที่สวนอย่างนี้ก็ได้ครับ เรามีผักออกตลอดเลยนะครับ จะมี กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก กรีนคอส ฟิเล่นะครับ ชอบอันไหนนะครับ ลองหรือจะคะทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่ครับดู กรีนคอสช่อใหญ่มากครับตัวนี้ อวบๆกันไปเลย ครับ คนไหนชอบกินผักนะครับ กินกับส้มตำหรือว่า จะเป็นกินกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกก็อร่อย ผมแนะนำเลย พริกดิบพริกปลากระป๋องเนี่ยครับพริกปลาทูเรานี่แหละนะครับ อร่อยมาก ไม่จำเป็นจะเป็นเฉพาะต้องเป็นสลัดนะครับ กินกับน้ำพริกเรานี่แหละครับ อร่อย คนแก่คนเฒ่าท่าน ยังไม่เคยลองลองเปิดใจแล้วครับ ซื้อไปฝากท่านได้เลยครับ คนฝากพ่อฝากแม่ฝากญาติเรา ให้เขาลองนะครับ แล้วเขาจะ มันจะอร่อยนะครับ คนแก่ที่แบบ ชอบกินผักอยู่แล้วนี่ลองเอาตัวนี้ไป เพราะว่าคน แก่แถวบ้านเราไม่ค่อยจะนิยมหรือหรือว่ารู้จักนะครับลองลองซื้อไปฝากแกดูนะครับ แกจะเปิดใจเลยแหละ ลองดู สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในสวนให้ดูกันทุกวันพบกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ